สวัสดีค่ะ หลายท่านคงเคยได้ยินและคุ้นเคยกับโปรแกรม CYPE มาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม CYPE Menu ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการจัดการและเข้าถึงโปรแกรม CYPE ที่คุณใช้งานเป็นประจำ ทำตามขั้นตอนง่ายๆ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนที่ 1 การลงทะเบียนและการเข้าถึง BIMserver.center เปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วไปที่หน้า BIMserver.center ที่มุมขวาบน คุณจะเห็นตัวเลือกเข้าสู่ระบบ หรือลงทะเบียนที่นี่ หากคุณยังไม่มีบัญชี กรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล ที่อยู่อีเมล และรหัสผ่านที่คุณต้องการสำหรับบัญชี BIMserver.center คลิก ลงทะเบียน จากนั้นไปตรวจสอบอีเมลเพื่อยืนยันการลงทะเบียนของคุณ เมื่อยืนยันแล้ว กลับไปที่หน้า BIMserver.center คลิก เข้าสู่ระบบ ใส่อีเมล และรหัสผ่าน แล้วคลิกเข้าถึงทันทีค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เรามาตามหาโปรแกรมกันค่ะ มองไปที่เมนูนำทางด้านบนขวา เลือกส่วนที่ Store นี่คือแอปพลิเคชันทั้งหมดค่ะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดโปรแกรมที่ต้องการได้ เช่น เลือก CYPE CAD เว็บไซต์จะพาเข้าสู่รายละเอียดต่างๆ ของโปรแกรม กดดาวน์โหลด เลือกภาษา และทำการติดตั้ง หรือเลือกดาวน์โหลด CYPE Menu เมื่อพบแอป CYPE Menu แล้ว ให้คลิกเข้าไปที่หน้ารายละเอียด ทางด้านขวา คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด ในหน้าต่างป๊อปอัพเลือกเวอร์ชันที่ต้องการ และคลิกดาวน์โหลดอีกครั้งค่ะ ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดไปยังโฟลเดอร์ที่คุณกำหนดไว้โดยอัตโนมัติ และทำการติดตั้ง ได้ไฟล์มาแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มกระบวนการติดตั้งกันค่ะ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมา หน้าต่างติดตั้งจะปรากฏขึ้น ขั้นตอนแรก ให้คุณเลือกภาษาที่คุณต้องการติดตั้ง ตรวจสอบการติดตั้ง และที่สำคัญ อย่าลืมทำเครื่องหมายที่ช่อง ติดตั้งโดยอัตโนมัติหลังการดาวน์โหลดค่ะ คลิก เริ่มดาวน์โหลด การดาวน์โหลดและการติดตั้งจะเริ่มขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ ระหว่างการติดตั้งคุณจะต้องยอมรับ ข้อตกลงใบอนุญาต และข้อกำหนดความรับผิดชอบ เลือก Drive ที่คุณต้องการติดตั้ง และถ้าต้องการให้มีทางลัดบนเดสก์ท็อปก็ทำเครื่องหมายไว้ด้วยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นทั้งหมด ให้คลิก เสร็จสิ้น โปรแกรม CYPE Menu จะเปิดขึ้นมาทันทีค่ะ เรามาเปิดใช้งานสิทธิการใช้งานกันค่ะ ในหน้าต่าง CYPE Menu มองไปที่ด้านซ้าย คลิกที่เข้าสู่ระบบ ในหน้าต่าง Pop-up ในเบราว์เซอร์ ให้คลิก อนุญาต เพื่อให้อนุญาตแอปเข้าถึงข้อมูลบัญชี BIMserver.center ของคุณ จากนั้นในโปรแกรม ให้คลิก ยอมรับในหน้าต่างข้อมูล ป้อนอีเมลและรหัสผ่านที่เชื่อมโยงกับใบอนุญาต CYPE ของคุณ และเลือกตัวเลือก ใช้ใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ที่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตแบบมืออาชีพ แบบประเมินผล หรือแบบในมหาลัยก็ใช้สเต็ปเดียวกันค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ คุณก็พร้อมจะใช้งานแล้วค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบใน CYPE Menu แล้ว คุณจะเห็นโปรแกรม CYPE ทั้งหมดที่มีอยู่ในเมนู คุณจะต้องดาวน์โหลดและติดตั้งทีละโปรแกรมตามที่คุณต้องการใช้งาน เลือกกลุ่มโปรแกรมด้านบนแล้วหาโปรแกรมที่คุณต้องการ คลิกที่ปุ่มที่อยู่ใต้ชื่อโปรแกรมนั้นๆ คุณจะเห็นว่าโปรแกรมติดตั้งแล้วหรือยัง ถ้ายัง คุณสามารถเลือกเวอร์ชันล่าสุด หรือเวอร์ชันเก่าเพื่อติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ไอคอนโปรแกรมนั้นๆ จะปรากฏเป็นสีในเมนู เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณสามารถเรียกใช้โปรแกรมนั้น เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเริ่มสนุกกับการใช้งานและจัดการโปรแกรม CYPE ทั้งหมดได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดในการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม CYPE Menu หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ